ครับอันนี้ก็จะเป็นกุหลาบพันธุ์เรดอีเดนนะครับผมที่ใส่กระถางมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่จับเปลี่ยนจากถุงเป็นกระถางนะครับผม นี่ฟอร์มนี่สูงมากนะครับโหแค่คอผมเลยนะครับนี่ นี่มันเมตรประมาณเมตรห้าสิบนะครับ สูงสุดเมตรห้าสิบเซนแต่ต้นไม่ค่อยใหญ่นะครับลำต้นก็จะเป็นประมาณนี้ ลำต้นเล็กๆเลยนะครับ ต้นตอเขาจะเล็กมาก อันนี้ผมเจอเจ้าถิ่นด้วยนะครับ เจ้าถิ่นจองแล้วนะครับผม เนี่ยนอนเฝ้าเลย แต่เขาไม่ได้คุยนะครับเขาขึ้นมานอนเฉยๆน้องจะไม่ได้คุยดินกระถางต้นไม้นะครับ ไก่สายพันธุ์นี้ส่วนใหญ่จะชอบหากินหญ้ากินอะไรที่เขาขึ้นใหม่ๆตามกระถางต้นไม้นะครับ ก็จะไม่ค่อยคุยถ้าเป็นไก่บ้านนี่เละนะครับเหลือแต่ราก ไก่บ้านทั่วไปไก่ชนพวกนี้นะครับเหลือแต่รากแน่นอน อันนี้ผมเลี้ยงมาห้าหกปีแล้วก็ไม่เคยมีนะครับคุยต้นไม้ อันนี้ก็ขายด้วยนะครับลูกไก่ เป็นไก่แจ้ผสมครับสายพันธุ์ไทยกับญี่ปุ่น ตัวจะเตี้ยๆนะครับขาสั้นไอ้ประเภทเดินทีกระเพาะติดพื้นเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวละห้าร้อยบาทนะครับ ตัวละห้าร้อยถ้าเป็นลูกก็จะได้คู่เลยนะครับลูกเจี๊ยบนะลูกเขาอยู่ข้างๆเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับนั่นน่ะโผล่คอมาแล้วนะ ถ้ารุ่นนั้นเลยครับสองตัวห้าร้อยนะครับ เรารีวิวกุหลาบหรือรีวิวไก่ครับ มาดูกุหลาบกันต่อนะครับ เรดอีเดนสวยงาม นี่ครับใส่กระถางแล้วก็สวยนะครับ เปลี่ยนเป็นกระถางค้ำไม้ดีๆสวยกุหลาบเลื้อยนะครับ สายพันธุ์เรดอีเดน อันนี้มีอยู่แปดต้นนะครับได้แค่แปดต้น พอเอามาส่งลูกค้า ได้มาสิบสองต้นนะครับให้ลูกค้าไปแล้วสี่ต้น ลูกค้าสั่งไว้อันนี้ก็เอามาปลูกเองนะครับ ลูกค้าท่านใด เอฟ ซี ท่านใดอยากได้ก็ มาติดต่อได้นะครับ ไซส์นี้ก็อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับเปลี่ยนกระถางให้เรียบร้อยแล้วสามร้อยห้าสิบมายกที่ร้านนะครับไม่มีจัดส่งนะครับ เดี๋ยวจะทำเป็นเพจจัดส่ง เร็วๆนี้ครับรอก่อนนะครับผมกำลังเตรียมสถานที่เตรียมงานอยู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่พร้อม ตอนนี้ก็ชมผ่านคลิปกันไปก่อนนะครับท่านใดที่อยู่ใกล้ๆสามารถเดินทางมาซื้อเลือกซื้อเองได้ก็ เชิญที่ร้านได้เลยนะครับร้านตุ๊กตาพันไม้ อันนี้ไม่ใช่ร้านผมนะครับเป็นร้านของเจ้านายนะครับ ผมเป็นแค่พนักงานลูกจ้างอะไรครับง่ายๆ วันนี้ก็ รู้สึกว่าจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ อันนี้ที่ผมส่องไว้นู้นเป็นทางรังสิตนะครับ นู่นนะครับ มีแดดนิดหน่อยทางนู้นครึ้มนะครับทางรังสิต ทางรังสิตทางกรุงเทพไม่ทราบว่าฝนตกหรือเปล่าครับวันนี้วันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองกุมภานะครับ นี้ผมก็จะมีเจ้าตัวนี้มาด้วยนะครับหลงหลง ตัวเงินแสนเงินล้านในตำนานนะครับ แดงอินโดอันนี้จะเป็นลายเจ้าพายุลายพายุเขาเรียก ในอดีตราคาสูงมากนะครับ ต้นแค่นี้ก็จะอยู่ที่หกเจ็ดหมื่นเลยนะครับเนี่ย ทุกวันนี้หกเจ็ดร้อยยังไม่มองเลยนะครับ อันนี้ก็คือปลูกไว้ประดับ ไม่ได้ซื้อนะครับแลกกันเอากล้วยด่างอีกสายพันธุ์หนึ่งมาแลก ปลูกเล่นสวยงามไปนะครับ เพราะส่วนใหญ่คนที่มีก็ขุดทิ้งกันหมดแล้วนะครับ ส่วนน้อยนะที่จะมีติดบ้านไว้ตอนนี้พวกกล้วยด่างไม้ด่าง อันนี้ก็จะเป็นพวก ตระกูล ผมจำชื่อไม่ได้แล้วเจ้าต้นนี้ เจ้ามิ้วคอนอะไรสักอย่างนะครับ ต้นนี้ก็ แพงนะครับ นี่ในอดีตต้นนี้ก็มีราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ต้นไม้เก่าอันนี้ก็เก็บไว้ แต่อันนี้ซื้อมาก็ตัดขายตัดแยกหน่อขายก็คุ้มทุนอยู่นะครับ อันนี้ก็เหลือเป็นต้นแม่เขา ใครอยากได้ก็มาขอแบ่งได้นะครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นกุหลาบพันธุ์บีชอปนี่ครับดอกบีชอป ดอกบีชอปก็ประมาณนี้โอ้หอมกลิ่นโชยเลย วาเลนไทน์ จะมีอีกต้นหนึ่งนะครับ บีชอปอันนี้ไม่ได้ปลูกเลยวางทิ้งไว้เฉยๆนี่อยู่ในถุงเลยครับ อันนี้ปีกว่าแล้วนะครับวางทิ้งไว้ก็โตอยู่นะครับ ขึ้นมานี่แล้วนี่ออกดอกไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลย นี่ครับมีดอกปกติเลยนะครับ ไม่ได้ปลูกนะครับต้นนี้วางทิ้งไว้ตั้งแต่ กิ่งตาช่วงตาต่อเขาฉีกนะครับ ตาที่เขาติดจากตอป่า ผมก็เลยเอามาวางทิ้ง พิงพิงไว้เขาติดแล้วนะครับตอนนี้ก็ ปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะครับ ว่างๆว่าจะขุดใส่กระถางอยู่นะครับ นี่ครับเป็นต้นกล้วยด่าง แล้วก็มาดูกุหลาบสายพันธุ์อื่นกันบ้างนะครับ ดูเรดอีเดนไปแล้ว ตรงนี้ก็จะมีเยอะนะครับเนี่ย สีสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ กุหลาบอังกฤษกุหลาบเลื้อย นี่ครับ ราคาตามนี้เลยนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ กุหลาบสายพันธุ์นอก อันนี้จะเป็นพันธุ์โอ๊บนะครับ โอ๊บ อันนี้พันธุ์อะไร อะไรเอ่ย อันนี้ไม่รู้ชื่อจริงๆนะครับ พันธุ์นี้ กิ่งก้านคล้ายโอ๊บเลยนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ อันนี้จะเป็นเจ้าไอศครีม ไอศครีมบานแล้วนะครับ โอ้นี่มองเคอ ออกดอกเป็นพวงๆเลย ก็จะมีเจ้ามูแลงอยู่สามต้นนะครับ กุหลาบพันธุ์มูแลง นี่นะครับ มูแลง เอามีสี่ สามต้น สามต้น อันนี้อีกต้นหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นมิยาบิ อันนี้พันธุ์อะไรเอ่ย ไม่รู้ชื่อนะครับ ตัวนี้ ขออภัย ไม่รู้ชื่อจริงๆ ก็เจอเจ้ามองเคออีกแล้ว อันนี้พันธุ์อะไรเนี่ย คอนสแตน คอนสแตนหรือเปล่า ดอกแบบนี้น่าจะใช่นะครับ มาดูทางอื่นกันต่อ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นพวกตระกูลกุหลาบตัดดอกนะครับ พวกกุหลาบสีแดง พันเล็ดบัคคาร่า พวกสีชมพูสีอะไรพวกนี้นะครับ ชมพูไร้หนาม กุหลาบมอน กุหลาบหนูทั่วไป นู่นนะครับ ยาวยันนู่นเลย สีแดงๆไกลๆนั่นนะครับ ซูมให้ดูนู่นนะครับ แถบสีแดงนะครับ เป็นกุหลาบตัดดอกซะส่วนใหญ่นะครับ แถบนี้ วันนี้ก็อยู่ต้นละ หกสิบบาท เจ็ดสิบบาท ประมาณนี้นะครับ ซื้อเยอะๆก็ลดราคาได้ เหลือ ห้าสิบ ครับ ยี่สิบ ต้นขึ้นไป ยี่สิบ ต้นขึ้นไป สิบ ต้นก็ได้ หกร้อย ยี่สิบ ต้นก็ หนึ่งพัน ก็ตกต้นละ ห้าสิบบาท อันนี้ก็ถือว่า ราคาปกติเลย นี่นะครับ เป็นโซนกุหลาบตัดดอกสายพันธุ์ทั่วไป อันนี้เป็นงานกระถางไซส์ใหญ่นะครับ อันนี้เป็นไซส์ใหญ่แล้ว นี่นะครับ อันนี้พันธุ์อะไรเนาะทีนี้ ชื่อลบไปแล้วครับ เดี๋ยวต้องมาไล่ดูในคลิปในรูปที่ถ่ายไว้ แล้วก็มาเขียนใส่ใหม่ มีโซนหลังๆทางนู้นก็มีนะครับ เยอะเลยนะครับกุหลาบ โอ้เป็นพันๆ สองพันต้นได้นะครับ เป็นพวกโซนกุหลาบเก่ากุหลาบอังกฤษพวกนี้นะครับ กุหลาบที่ เหลือจากอาทิตย์ต่ออาทิตย์นะครับ เจออยู่หนึ่งสายพันธุ์นี่ครับ พันธุ์นี้ถ้าสมบูรณ์จริงดอกดกมากนะครับ เป็นพวกสายพันธุ์ First Lady อะไรพวกนี้นะครับ ในนี้ก็จะมีพวกพันธุ์ชมพูไร้หนามนะครับนี่สีชมพูนะครับ ไม่ใช่แดงนะครับ ชมพูไร้หนามสวยๆ โอเคนะครับผมสำหรับผู้ที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผม กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อี พี นี้ก็พามาชมประมาณนี้นะครับผม แนะนำไปแล้วนะครับ วิธีปลูกกุหลาบจากถุงมาใส่กระถางปลูกง่ายๆครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ดินเราสามารถเปลี่ยนได้อยู่ตลอด ปลูกไปพอแน่นๆ ไม่ค่อยเดิน ไม่ค่อยมีใบรากไม่ค่อยเดิน เราก็ค่อยมาเปลี่ยนใหม่ เอาดินเก่าออกเยอะมันเราก็ต้องเติมดินใหม่เยอะนะครับ เราก็ใช้พอประมาณครับ ตามความเหมาะสมเอา ปลูกไม่ยากนะครับ อันนี้ก็ใส่กระถางแล้วสวยงามมาก นี่เลยโอ้โห ท่านใดสนใจก็มาติดต่อได้นะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ เรดอีเดน แปดต้นสุดท้าย ร้านตุ๊กตาพันไม้ตลาดต้นไม้คลองสิบห้านะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็พามาชมกันประมาณนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าจะทำอะไรให้ ได้ชมกันก็รอติดตามกันนะครับผม สำหรับ อี พี นี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ